อีฟ เผย เล่ห์มยุรา พลิกแพลงเชือดเฉือนเข้มข้นทุกตอน เข้มข้นทุกตอนคอละครดราม่าในใจสำหรับละครเรื่อง เล่ห์มยุรา Love and Scandal ออกอากาศทางช่อง 7 HD ทุกวันพุธและพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ซึ่งผลิตโดยบริษัทสกายเอนเทอร์เทนเมนต์ กำกับการแสดงโดยชัชวาล ศาสวัตกลูนจากบทประพันธ์ชื่อดังของชูวงศ์ฉายาจินดา นำแสดงโดยกิตก้องขำกฤษ ฮาน่าลีวิส แอนนากลึก จุติจำเริญเกตประทีปพร้อมทัพนักแสดงชื่อดังมากฝีมือมา ประชันบทบาททางการแสดงกันเพียบอาทิ รินยารัตน์วัชรโรจน์สิริ นิคิต้ากันเกต แอนดรูกรเซ สิริพิษวิมลโนด ภารดีวงศ์สวัสดิ์ นฤมลพงสุภาพ สุชาวพงวิไล เบญจสิริวัฒนา สมมาตรไพรหิรัน จิรกิจสุวรรณภาพและอื่นๆ งานนี้ผู้จัดคนเก่ง อีฟพุทธิดาศิรฉายา เผยถึงการทำงานที่ท้าทาย อีฟว่าค่อนข้างยากนะคะ มีความท้าทายตั้งแต่ปรับตัวบทแล้ว เพราะละครเรื่องนี้เป็นบทประพันธ์ชื่อดังที่มีมานานแล้ว เราต้องปรับเรื่องของยุคสมัยความเชื่อเฉือนให้น่าติดตามเข้ากับยุคนี้มากขึ้น ความเชื่อเฉือนต้องเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะสมัยก่อนไม่ได้มีเทคโนโลยีมากแบบในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นบทของเรื่องมันจะข้างเดินเรื่องเร็วมากเร็วกว่าในบทประพันธ์ก็จะเป็นเรื่องของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป จะมีความหวือหวาเชือดเฉือนมีความวางแผนมากขึ้นอยากให้ติดตามกันนะคะ มันจะมีการพลิกแพลงตลอด ไม่แค่นางเอกพระเอกตัวละครทุกตัวผู้ชมดู แล้วอาจจะรู้สึกว่าจบแล้วหรือเปล่า มันคลี่คลายแล้วนะสำหรับตัวละครตัวนี้ แต่มันมีความพลิกในบทที่สนุกมากขึ้นกว่าเดิม เพราะปมอดีตอันเลวร้าย หล่อหลอมให้หัวใจของอินทุออนหรืออลิส แอนนากลึก มีแต่ความแค้นและพร้อมทำทุกอย่าง เพื่อทำลายชีวิตรวมถึงความรักของอุรัตวศรีหรืออูฮาน่าลีวิส ลูกผู้พี่ที่เธอแสนเกลียดชังและตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดเกมแก้แค้นแล้ว การเดินทางกลับมาเมืองไทยของอลิสแค่เพียงไม่กี่วันแรกก็สร้างรอยร้าวให้กับชีวิตรักของอูและราเมศ กิจก้องขำกริไม่เว้นแม้แต่ฉากการขอแต่งงานที่ราเมศตั้งใจก็พังไม่เป็นท่าด้วยแผนการของอลิสที่ได้เพื่อนสนิทอย่างทินกร จุติจำเริญเกตประทีปทนายความหนุ่มที่แอบหลงรักอลิสอย่างหมดใจคอยช่วยเหลืออลิสใช้ปัญหาเล็กๆที่อูไม่ต้องการให้ราเมศทิ้งอนาคตสถาปนิกหนุ่มแล้วมาเป็นนักวาดรูปอิสระมาขยี้ซ้ำให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ จนราเมศที่ตามไม่ทันมารยาหญิงตกเป็นหมากในเกมนี้ ผิดกับอูที่รู้ทันอลิสว่าคิดจะแย่งคนรักตัวเอง แต่ด้วยความมั่นและอารมณ์ร้อนทำให้ทุกครั้งที่เกิดปัญหาอูจะกลายเป็นตัวปัญหาสำหรับราเมศแม้แต่กรองแก้ว ภารดีวงศ์สวัสดิ์แม่ของอูก็ดูเหมือนจะเข้าข้างอลิสมากกว่า ห้ามพลาดละครเรื่องเล่ห์มยุราออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ชมสดทางช่อง 7 HD กด 35 และรับชมย้อนหลังเวลา 22:30 น.บนแอป iQIYI iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้น